น้องเบิ่งผลงานปลาร่วมเลยครับ ตอนนี้ก็ ใกล้สิบ่ายโมงแล้วเนาะมื้อนี้กลับบ้านเร็วครับพี่น้องสิได้ไปรับลูกแล้วก็กลับบ้าน แล้วก็ เดี๋ยวอีพีหน้าก็สิได้อยู่โดนอยู่ สำหรับมื้อนี้เข้าไม้เก้าโมงครับ มีผลงานอยู่ เวลาตกปลาก็สามชั่วโมงสี่ชั่วโมง มื้อนี้ก็มีผลงานอยู่พี่น้อง ปลากระมังครับล้วนๆเลยครับ นี่ อ๋อ โอ้สุดยอดเลยครับนี่พี่น้อง นี่แหละครับปลากระมัง โอ้หลายแต้มอยู่ดิพี่น้อง สิบแต้มอยู่ ได้สิบแต้มอยู่ครับพี่น้องโอ้หมานอยู่นี่ครับ เอ่อมาเปิดไม้ใหม่ บึงกุยเนาะถือว่าไม่สบาย เพราะว่าหลังจากน้ำ หลังจากน้ำท่วมแล้วก็ เพิ่งจะเข้าไม้ได้ครับ เพิ่งจะเข้าไม้ได้พี่น้อง นี่นะครับสภาพไม้ ฟังทั้งนั้นก็คือน้ำลดแล้วสามารถตกได้แล้วครับพี่น้องนานาท่านใดที่ ท่านใดมีหมองหมองไปตกปลาบึงกุยก็คือสามารถตกได้แล้วครับตรงนี้ ในส่วนฟังทั้งนั้นบ้านดอนตูม แล้วก็ฟังทั้ง บ้านดอนกอยทางพุ่นก็คือเดินบอตกได้แล้ว ส่วนบ่าวต้อมกันนี่แหละครับ ตกอยู่ข้างถนนใหญ่เลย ไม้มือนี่ ปลาก็ขึ้นน้ำอยู่ครับพี่น้องเมื่อว่าบ่ขึ้นน้ำนี่แหละครับ อุปสรรคก็จะเป็นพวกต้นไม้ แม่นป่าใหญ่เข้าป่าใหญ่ดึงก็สิ คิดว่าสิใช้เวลาหรือเอาสิเอายากอยู่เพราะว่ามันมีต้นไม้ต้นไม้ยาลาบ ข้างล่างก็สิมีเป็นไม้ยาลาบนี่ครับ ปลาขึ้นน้ำอยู่ สำหรับมื้อนี้สิอำลาพี่อำลาน้องซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ พี่น้องนานานักตกปลามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผมบ่าวต้อมหาเลาะตกปลาคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาออกหมายบึงกุยครับมื้อนี้ หลังจากบ่ได้ออกหมายบึงกุยก็ ว่าแม่นเกือบเกือบสองเดือนอยู่บ่ครับพี่น้อง เพราะว่าโดยสถานการณ์น้ำท่วมบึงกุยเนาะก็คือบ่สามารถตกปลาได้น้ำมันจะท่วมเต็มท่วมท่วมน้ำจะล้นถนนไปเลยครับถนนที่ฟังบ่าวต้อมจอดนั่นคือน้ำท่วมหมดเลยก็เลยเข้าไม้บ่ได้ ตอนนี้เขามาเบิ่งไม้แล้วก็คือน้ำลดอยู่ในระดับหนึ่งสามารถตกได้อยู่ครับเดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศ โดยรวมของไม้มื้อนี้นะครับน้องไม้ครับบรรยากาศโดยรวมเมื่อกี้บ่าวต้อมจะตกอยู่ฝั่งทางพุ่นนะครับพี่น้อง อ่าตอนนี้น้ำน้ำห่างจากถนนประมาณเมตรหนึ่งตะกี้มันท่วมลวดถนนเลย นี่ครับ มื้อนี้บ่าวต้อมใหญ่มาอยู่ฝั่งทางติดถนนใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับอันนี้นี่คือถนนใหญ่ สะพาน สะพานและเป็นถนนครับสำหรับ ไม้มื้อนี้ก็อยู่ฝั่งทางที่นาอามเราเคยเปิดไม้ไว้ตั้งแต่ช่วงน้ำน้อยๆครับน้ำแรงๆช่วงหน้าแล้ง น้ำเรามาจ่อเปิดไว้ ข้างล่างหมู่นี้จะเป็นต้นไม้ยะลาบพี่น้องอุปสรรคมื้อนี้คันแม่นป่าใหญ่ติดก็สิเอายากแหน่จักหน่อยฝั่งนี้เป็นต้นไม้ยะลาบ ฝั่งนี้จะเป็นอ่า จะเป็นต้นอ่าผักเกษตรน้ำแล้วก็ผักตบชวาข้างล่างหมู่นี้จะเป็นไม้ลาบ ไม้ลาบยาวมาเลยครับยุ่งล่างคือน้ำท่วมตอนนี้มันจะบ่เห็นดอกแต่ว่าเป็นป่าไม้ลาบเลยครับข้างล่างแต่ขอติดตามมึงนะครับว่าผลงานมื้อนี้จะมีบ่ล่ะถ้ามีมามันจะเอาอะไรบ่ล่ะจะเป็นปลายังครับสำหรับ ไม้อ่างเก็บน้ำบึงกุยมุงนี้เนาะครับเนาะพี่น้องนะโอเคครับลุยเลยครับผม ยูทูบบอก ของพ่อตอมพาเราตกปลาครับ ใหญ่ ใหญ่ดีครับ ประมาณตัวแรกมาแล้วครับพี่น้องเป็นปลากระมังครับมื้อนี้ก็มี เอฟ ซี เพิ่นมาเล่นน้ำ เพิ่นผ่านขี่รถผ่านมาเพิ่นก็แวะมาเล่นน้ำครับผมเอามันมันพี่น้องสุดยอดแล้วตัวแรกของไม้บึงกุยหลังจากน้ำลดนะครับ อ่า มาแล้ว ผมใส่เบอร์ห้าครับ ตัวที่สองครับพี่น้องปลากระมังครับอ่ามันๆครับ เป็นของพี่นูครับ เอฟ ซี หน้าวิเชียนเล่า เป็นนักตกปลาเพื่อนเราก็มาเล่นน้ำครับนี่ครับเรามาเบิงหมายพอเราเคยมาตกอยู่บึงกุย เราก็มาเบิงหมายน้ำบ่าวต้อมเนาะเราเห็นบ่าวต้อมไทยเอาเราเอาบ่าวต้อมตัวนี้เราลงมาตะกี้เราก็ตกอยู่บึงกุยครับพี่น้องหน้าวิเชียนเราสิตกอยู่ฝั่งทางพุ่นเราก็หมานอยู่เด้ บ่แม่นว่าเราบ่หมานเราก็หมานมื้อนี้เรามาเบิงหมายมื้อรุ่นมาเราอาจจะมาตกอยู่เพราะเราเห็นแล้วปลามันขึ้น อยู่หมองอยู่หม่องบ่าวต้อมตกนี่ปลาขึ้นดีอยู่ครับพี่น้องบ่แม่นแต่หม่องนี้ดอกหม่องทางพุ่นก็ตกก็ขึ้นดีอยู่ หม่องในโซนทางพุ่นปลาก็ขึ้นดีอยู่ มื้อนี้ก็เป็นปลาขึ้นน้ำเนาะครับพี่น้องกันอยากมาเล่นอยู่บึงกุยก็มาเล่นในเรือน้ำลดแล้ว ก็สามารถตกได้อยู่ นี่แหละครับ อ่า โอเคครับผม ปลากระมังใส่งามๆมาอีกแล้วครับพี่น้อง โอ้ปลากระมังอยู่บึงกุยนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้องโอเคครับมันๆครับสุดยอดแล้วครับ มั่งใส่งามๆไม่แล้วครับผมพี่น้อง มันก็กินเม็ดโฟมเนาะมื้อนี้ทั้งเม็ดโฟมทั้งมันหมูครับปลามื้อนี้โอเคครับมันๆครับพี่น้องสุดยอดแล้วครับ กำมังใส่งามๆอยู่แล้วครับพี่น้องโอ้สุดยอดเลยครับปลากระมังอยู่นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับพี่น้องว้าวครับแล้วครับแล้วกินดีอยู่ครับมื้อนี้พี่น้อง ปลากระมังมื้อนี้ หลังจากบ่ได้ออกไม้โดนแล้วเนาะบึงกุยนี่ สุดยอดเลยมื้อนี้หาว มั่งใหญ่ครับพี่น้อง ใส่งามๆเลยดินจะว่าขั้นโยกเลยครับวางมันๆครับพี่น้องสุดยอดแล้วครับ เอาอีกแล้วพี่น้องคันที่สามพี่น้อง มั่งใส่งามๆไม่หรอกครับโอ้ยมีแต่ใส่ใหญ่ๆเลยครับพี่น้องสุดยอดเท่านั้นเลยครับ เอามันมาแล้ว คันที่หนึ่งตกอีกแล้วพี่น้อง แรก มั่งอีกแล้วพี่น้องใส่มีแต่ใส่งามๆเลยครับใส่งามๆทั้งนั้นเลยเอามันๆพี่น้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้กับเวลา เที่ยงกับอีกสี่สิบห้านาทีเนาะครับ มื้อนี้บ่าวต้อมก็มีเวลาแค่แค่ส่ำนี้แหละครับเพราะว่าบ่ายโมงก็จะไปรับลูก เอ่อช่วงนี้เป็นช่วงที่ว่าเด็กน้อยเริ่มเข้ามาเรียนแล้วเนาะภาคที่สอง คือเรียนสลับมือกันนะครับพี่น้องบ่าวต้อมก็มาส่งลูกแล้วก็รับ ในส่วนมื้อนี้ก็มาส่งแล้วก็มื้อนี้เลิก เลิกบ่ายโมงก็เลยสิได้กลับก่อน ในส่วน มื้อรุ่นก็สิบ่ได้มามาส่งก็สิมีเวลามาตกเต็มเต็มเวลาเนาะครับพี่น้อง เต็มมื้อ บ่าวต้อมก็ มื้อนี้ก็มีผลงานแหน่บ่หลายปานใดก็พ่อพ่อพ่อมีผลงานให้พี่น้องได้รับชมอยู่ มื้อนี้เป็นมื้อแรก <coughs> มื้อแรกของบึงกุยหลังจากระดับน้ำเริ่มลดลงมาเนาะครับเนาะบ่าวต้อมก็เพิ่งจะเข้าไม้บึงกุยนี่เป็นครั้งแรก ครั้งแรกที่ว่าน้ำลด ก็นานาก็มีนานาเพิ่นมาตกเล่นอยู่ฝั่งทางถนน ก็มีอยู่สองสามจุดแต่ว่าบ่าวต้อมบ่ได้ไปตกทางเก่าพี่น้องบ่าวตกบ่าวต้อมตกอยู่หม่องสะพาน หม่องหม่องติดกับถนนใหญ่ เสียงอาจจะมีเสียงรถเข้ามารบกวนแน่ มื้อนี้ก็ ปลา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 ขึ้นน้ำค่อนข้างหลายเลยครับพี่น้องมันจะเป็นปลาปลาสวายส่วนมากหลักๆจะเป็นปลาสวายขึ้นน้ำมันก็บ่กินเหยื่อเนาะมื้อนี้แต่ว่ายามยามมื้อคืนน่ะบ่แน่อาจจะกินก็ได้พี่น้อง อ่าเดี๋ยวจังใดจังหนึ่งก็เดี๋ยวค่อยติดตาม อี พี หน้าเนาะครับเนาะว่าบ่าวต้อมจะมีผลงานบ่สำหรับมื้อนี้บ่าวต้อมก็ได้ลาพี่ลาน้องนะครับสำหรับนี้ครับสวัสดีครับผม เบิ่งผลงานปลารวมเลยครับ ตอนนี้ก็ ใกล้สิบ่ายโมงแล้วเนาะมื้อนี้กลับบ้านเร็วครับพี่น้องสิได้ไปรับลูกแล้วก็กลับบ้าน แล้วก็ เดี๋ยว อี พี หน้าก็สิได้อยู่โดนอยู่ สำหรับมื้อนี้เข้าไม้เก้าโมงครับ มีผลงานอยู่ เวลาตกปลาก็สามชั่วโมงสี่ชั่วโมง มื้อนี้ก็มีผลงานอยู่พี่น้อง ปลากระมังครับล้วนๆเลยครับ นี่ ว้าว โอ้สุดยอดเลยครับนี่พี่น้อง นี่แหละครับปลากระมัง โอ้หลายแต้มอยู่เด้พี่น้อง สิบแต้มอยู่ ได้สิบแต้มอยู่ครับพี่น้องโอ้หมานอยู่นี่ครับ เอ่อมาเปิดไม้ใหม่ บึงกุยเนาะถือว่าไม่ซะไป เพราะว่าหลังจากน้ำ หลังจากน้ำท่วมแล้วก็ เพิ่งจะเข้าไม้ได้ครับ เพิ่งจะเข้าไม้ได้พี่น้อง นี่นะครับสภาพไม้ ฟังทั้งนั้นก็คือน้ำลดแล้ว สามารถตกได้แล้วครับพี่น้องนานาท่านใดที่ ถ้าได้มีหมองหมองไปตกปลาบึงกุยก็คือสามารถตกได้แล้วครับตรงนี้ ในส่วนฝั่งทางบ้านดอนตูม แล้วก็ฝั่งทาง บ้านดอนกอยทางพุ่นก็คือเดินบ่อตกได้แล้ว ส่วนบ่าวต้อมกันนี่แหละครับ ตกอยู่ข้างถนนใหญ่เลย ไม้มือนี่ ปลาก็ขึ้นน้ำอยู่ครับพี่น้องเมื่อว่าบ่ขึ้นน้ำนี่แหละครับ อุปสรรคก็จะเป็นพวกต้นไม้ แม่นป่าใหญ่เข้าป่าใหญ่ดึงก็สิ คิดว่าสิใช้เวลาหรือเอาสิเอายากอยู่เพราะว่ามันมีต้นไม้ต้นไม้ยาลาบ ข้างล่างก็สิมีเป็นไม้ยาลาบนี่ครับ ปลาขึ้นน้ำอยู่ สำหรับมื้อนี้สิอำลาพี่อำลาน้องซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับผม